หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระราชพรหมญาณ สอนเรื่องอารมณ์สมาธิ ตามแนวทางของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นคำสอนเรื่องอารมณ์สมาธิ หัวข้อนี้สำคัญมาก เพราะหลวงพ่อเน้นคำว่า อารมณ์สมาธิมากกว่าคำว่า นั่งเก่ง นี่คืออารมณ์สมาธิ อารมณ์สมาธิคืออะไร หลวงพ่ออธิบายว่า สมาธิไม่ใช่การนั่งหลับตานานๆ แต่คืออารมณ์ของจิตที่ตั้งมั่น ไม่ฟุ้ง ไม่ดิ้น ดังนั้น อารมณ์สมาธิคือ ใจสบาย ใจหยุดคิดฟุ้งซ่าน ใจไม่ไหลไปตามอารมณ์ภายนอก ไม่จำกัดว่าต้องนั่งเท่านั้น ยืน เดิน ทำงาน ถ้าใจนิ่งก็มีสมาธิได้ หลวงพ่อเน้นอะไรเกี่ยวกับสมาธิ ขั้นที่หนึ่ง ต้องสบายก่อนเสมอ ท่านพูดชัดว่า ทำสมาธิอย่าฝืน ถ้าฝืนเมื่อไร พังเมื่อนั้น ถ้าเครียดแปลว่าผิดทาง สมาธิที่ถูกต้อง เท่ากับ เย็น เบา นุ่ม ขั้นที่สอง สมาธิคืออารมณ์เดียว ใจไม่วิ่งหลายเรื่อง ไม่ไหลตามอดีต ไม่คิดอนาคต ถ้ารู้ลมหรือพุทโธ ก็อยู่กับสิ่งเดียว ขั้นที่สาม อย่าไปติดปีติ เมื่อสมาธิดี อาจมีปีติ สุข แสง ภาพนิมิต หลวงพ่อเตือนแรงมากว่า อย่าไปเล่นของเล่น ให้รู้เฉยๆ แล้วกลับมาที่ความนิ่ง ขั้นที่สี่ สมาธิที่ดีต้องใช้ตัดกิเลส หลวงพ่อไม่สนับสนุนสมาธิเพื่อความเพลิน ถ้าสงบแล้วไม่เอาไปใช้ตัดกิเลส ก็แค่นั่งพักใจเฉยๆ สมาธิที่ถูกต้อง ต้องนำไปสู่ เห็นไตรลักษณ์ คลายยึด ใจวาง อารมณ์สมาธิที่ถูกต้อง คือ ใจเย็น ไม่ดิ้นรน ไม่อยากได้อะไรเพิ่ม ไม่หงุดหงิดถูกรบกวนง่าย อยู่กับปัจจุบันได้ หลวงพ่อเรียกว่า ใจมันหยุดเอง อารมณ์สมาธิที่ผิดทาง คือ เพ่งจนปวดหัว เครียด อยากให้ได้เร็ว แข่งกับคนอื่น ติดนิมิต หลวงพ่อบอกว่า อยากมาก สมาธิหนีหมด วิธีรักษาอารมณ์สมาธิในชีวิตประจำวัน รู้ลมหายใจสั้นๆระหว่างวัน เตือนใจว่าใจเย็นๆ เวลามีเรื่องกระทบ ให้หยุดก่อนตอบ ฝึกปล่อยไม่เอาเรื่องมาเก็บ นี่คือสมาธิแบบใช้ได้จริง สรุป อารมณ์สมาธิเท่ากับใจหยุดดิ้น ใจสบาย ใจตั้งมั่น ใช้ตัดกิเลส